สวัสดีทุกๆคนนะจ๊ะ ป้าสวัสดีกัน
สวัสดีครับ
วันนี้ให้ป้าป้าเราทำอะไรเอามาเก็บโสมไทยโสมไทยนี่มัน สามารถลด ไขมันในเส้นเลือดได้เป็นอย่างดีเลยนะมันมีงานวิจัยด้วยนะ มีงานวิจัยของเภสัช พวกเว็บต่างๆเว็บไซต์อ่ะ ไปอ่านดูช่วยบำรุงกำลัง ใครที่อ่อนเพลียก็เนี่ย เด็ดยอดเด็ดใบไปผัดน้ำมันหอย ไปต้มจืดต้มไก่ เนี่ยใส่หมูสับใส่เต้าหู้อุ้ยอร่อย กินสดก็ได้นะเนี่ยรู้เปล่ากินสดแกล้ม ส้มตำลาบน้ำตกซุปหน่อไม้ ยำต่างๆเวลาเรากินยำก็เอาไปแกล้มได้ ตัดปักชำก็ติดง่ายๆอันนี้เป็นต้นที่เราตัดทำสาวไปนะ โสมไทยของสิริรัตน์ออร์แกนิกการ์เด้น ส่งมาให้เรา สองต้นขยายได้ไม่รู้จบอ่ะ เนี่ยให้ป้าเก็บไว้ทุกยอดเลยเดี๋ยวจะเก็บเข้าตู้เย็นแล้วก็เอาไว้ผัดน้ำมันหอย เอ่อต้มจืด คือมันมันทำอาหารได้สารพัดเลยนะเนี่ย ป้าป้าเราแข็งแรงเพราะว่าได้กิน ผักปลอดสาร เพราะฉะนั้นร่างกายไม่มีสารเคมีตกค้างถึงจะออกไปกินข้างนอกบ้านก็ได้รับสาร นิดๆหน่อยๆ แต่ถ้ากินผักในบ้านเนี่ยก็จะได้ สารอาหารเต็มๆโดยไม่มีสารเคมีเจือปนเลย เราปลูกแบบปลอดสารใช้น้ำหมักต่างๆธรรมชาติเลย เห็นไหมต้นไม้บ้านเราก็จะเขียวๆดูมะม่วงสิออกมาเต็มไปหมดเลย เดี๋ยวเราว่า สวัสดีจ้าพี่หนุ่ยเพื่อนบ้านที่น่ารักของเรา ทำกับข้าวมากินทุกวันน่ารักจริงๆเนี่ยโสมโสมเห็นโสมไหม เนี่ยเขาจะมีหัวนะโสมเนี่ย เนี่ยพวกเนี้ยเนี่ยตัดแต่งทำสาวไปนะ เรายังไม่ได้แกะหัวออกมาดูเลย เนี่ยโสมตัดปักชำมาติดง่ายเป็นพืชอวบน้ำไง แต่ป้าเราเก็บผักทุกวัน ดูดิ เห็นไหมได้เยอะด้วย ตัด กินวนไปตัดอันนี้เสร็จเดี๋ยวรอเขาแตกใหม่เราไปกินคะน้าเม็กซิโกต่อ <laughs> พืชผักต่างๆอ่ะปลูกได้ต้องขยายเป็นนะจ๊ะทุกคน นี่อยู่ใน คุณณัฐวุฒินี่ ถูกล้อมไว้หมดแล้วคุณณัฐวุฒินวลจันทร์ <laughs> อันนี้ฟูหมักของคุณณัฐวุฒิที่เก็บไปได้เก็บไปเยอะแล้วนะเนี่ยเก็บเมล็ดพันธุ์ นู่นๆฟูหมักของคุณณัฐวุฒิเต็มไปหมดเลยเห็นป่ะ เนี่ยขึ้นมาเต็มไปหมดเลยของศิริรัตน์ก็เหมือนกัน อืมได้เยอะเลยไหนขอดูหน่อยสิ โอ้โหอ้าวป๊าป๊าไปเก็บเลยขอบคุณนะคะ เก็บอีกไหมจะเก็บอะไรอีกเปล่า จะเก็บพริกหลังบ้านไหม
อืม
เอา ดูสิแต่ต้อง เดี๋ยวกันพาป๊าป๊าไปก่อน
พูดแต่หลังหลังอย่างเดียวนะ
ข้างบ้านข้างบ้านป้าหยุดหยุด ไปนู่นตรงนู้นไปตรงนู้น อันนี้ตัดแต่งทำสาวไปแล้ว นู่นเขียวเลยเดินไป ยังรกๆอยู่ นี่เห็นป่ะ พริก เห็นไหมเห็นไหม นี่ ป๊าป๊าไม่แยกเลยเดี๋ยวป๊าป๊าก็ต้องไปแยกอีกเนี่ยพริกเนี่ย ดูดิ พริกเต็มเลย เอามาเลยโรยไว้เดี๋ยวก็ขึ้นเดี๋ยวก็งอก
แยกแยกอะไร
เดี๋ยวมันป๊าไม่แบ่งมาอย่างนี้ ป๊าป๊าชอบกินพริกสดๆเพราะฉะนั้นต้องปลูกกินเองแบบนี้แหละ ร่างกายจะได้แข็งแรง เก็บพริกด้วย บ้านยังหลังบ้านรกๆอยู่ เห็นไหม ตอนนี้ทำคงทำค้างให้ถั่วนินการแล้ว ไหมฮะ ดูกล้วยไข่กันให้ดูกล้วยไข่ <laughs> กล้วยไข่หลังบ้านออกมาหน่อย นั่น ออกมาหน่อยออกมาหน่อย ไม่สมบูรณ์นะตอนนี้ ดูก็รู้ ได้เยอะไหม ดูคะน้าเม็กซิโกเดี๋ยวเราก็จะได้เก็บกินแล้ว อ่ะเก็บถั่วไปกินหน่อย ถั่วถั่วเอาป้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 าเก็บถั่วนินการไปกินหน่อยสิ นี่ถั่วนินการไอ้นี่ถั่วนินการของน้องยาช่องเกษตรพาเพลิน เก็บไปกินหน่อยเออ อันนี้คุณหน่อยบะไรมือพยอมอุ้ยโตดี เอาดินมาหมกหมกให้ละ โอเคมีอีกป่ะถั่วอันนี้ถั่ว มันไม่ค่อยไอ้นี่ไง แต่มันก็ติดเยอะอยู่นะ เห็นป่ะ ติดเยอะอยู่ อย่าเพิ่งอย่าเพิ่งอย่าเพิ่ง หมดแล้ว เรียบร้อย ไปได้ เก็บพริกอีก เห็นถั่วไหม นี่เอาถั่ว แก่ๆเออเม็ดแก่ๆมาปลูกมาเพาะถั่วนินการ ทำสาวไอ้นี่ไปเรียบร้อยละ ทำสาวเอ่อ ต้น ชมจันทร์ ยังมีหญ้าเยอะๆรกๆอยู่ อ่าแหนแดงตอนแรกเขาตายหมดเลยนะ เราก็เทน้ำทิ้งนะแหนแดงของต้นน่ะคุณต้นเกษตรชาแนล อันนี้เราก็เอาไว้ใส่น้ำหมัก ต่างๆเอาสองตอนแรกก็ใส่ไปแต่ทีนี้แหนแดงตายไม่รู้ เราก็ไม่แน่ใจว่าเราใส่น้ำหมักอะไรไปหรือเปล่า แต่ตายหมดเลยเรานี่เราเทใหม่แล้วเราก็ไปตักหน้าบ้านมาใส่นะเนี่ย แหนแดงคุณต้นเกษตรไปดูช่องคุณต้นเกษตรชาแนล ติดต่อซื้อขายแหนแดง ไข่ผำหอยเชอรี่ได้นะจ๊ะ คือเราก็ไม่รู้สาเหตุว่าเขาตายเพราะอะไร <laughs> ตายหมดเลยหลังบ้าน เออ ตอนที่ตายเราก็ไม่ได้ถ่าย คือเขา ตายแบบแบบนี้เลย เออเขาจะตายแบบนี้ เออ แล้วเราก็เทน้ำทิ้ง อันนี้เรายังไม่ได้ใส่ใส่ เรายังไม่ได้ใส่ปุ๋ยใส่อะไรใดๆทั้งสิ้นนะเนี่ยอันนี้เป็นน้ำปรับ ปลาเฉยๆที่เราไอ้นี่ไว้ที่เรา คือเราเติมน้ำประปาแล้วก็ทิ้งไว้หนึ่งวันเลยเนี่ย แล้วเราก็ไปตักแหนแดงหน้าบ้านที่ยังแข็งแรงอยู่นะเอามาใส่เลย แล้วก็ยังไม่ได้ใส่ปุ๋ยหรืออะไรใดๆทั้งสิ้น แต่เขาก็เริ่มขยายตัวดีนะโดยเฉพาะเนี่ยกระมังนี้ขยายตัวเร็ว เนี่ยเขาขยายตัวเร็วดีเหมือนกันนะแต่ดอกเขายังเล็กๆอยู่ เนี่ย เขาจะเป็นแหนแดงหรือแหนเป็ด <laughs> อาจจะมีปนๆมามั่งผมรู้เลย <laughs> ก็รอดู ทดสอบกันไปเรื่อยๆ จะรอดไหม เราตัดปักชำไปแล้วนะ เนี่ยรอลุ้น จะติดหรือจะตาย ก็ไม่รู้ <laughs> รอลุ้น ตัดปุ๊บทิมปั๊บ รอลุ้นกันไปนะจ๊ะกระท่อม กระท่อมปลายนาหลังคามุงจา อันนี้พริก อันนี้พริกขึ้นมาเต็มไปหมดแล้วเห็นไหม เห็นไหมขึ้นมาเต็มไปหมด อืม เนี่ยตัดทำสาวไงพอตัดทำสาวเก็บพริกเสร็จแล้วก็เอาเอาเนี่ยเนี่ยอย่างเงี้ย แกะเม็ดอย่างเงี้ย เนี่ย พริกแก่ๆนี่ก็ได้ เราแกะแล้วก็เอามาโรยๆเนี่ยอยู่กับนี่ อยู่กับน้อง น้องเมลดี ปลูกผักบนดาดฟ้า นี่ก็น้องเมลดีเอามาจิ้มไว้ เอามาจิ้มไว้เหมือนกัน เอาน้องเมย์มาเนี่ย เอ่อฉบาเมเปิลนะจ๊ะ เอามาตัดปักปักทิมทิมไว้ติดง่ายดีเนี่ยฉบาเมเปิล ของน้องเมลดี ปลูกผักบนดาดฟ้าน้องเมลขายพืชพันธุ์อะไรต่างๆด้วยนะไปดูแล้วกัน ไปดูที่ช่องเมลดีปลูกผักบนดาดฟ้านะจ๊ะทุกคน นี่เนี่ยอย่างเงี้ยโอ้ยอย่าทำแบบเรานะ เดี๋ยว เนี่ยเราแกะแล้วเราก็มาโรยไว้แบบนี้แหละ เห็นไหมว่าเขาขึ้นมาเนี่ยพริกเนี่ย คือธรรมชาติของพริกธรรมชาติของพืชผักเมล็ดพันธุ์ไม่ต้องไปนี่เขานะ คือไม่ต้องไปแช่น้ำไปบ่มไปอบอะไรใดทั้งสิ้นถ้าเขาแข็งแรงโรยๆก็ขึ้นขอให้ดินไม่เป็นกรดเป็นด่างก็พอแล้วแบบนี้ขึ้นแน่นอน อืม ไม่ต้องไปทำอะไรเขา อันนี้ก็เห็นป่ะ เอามาตัดปักชำ คือตัดแต่งตัดแต่งทำสาวแล้วเอากิ่งที่เราตัดทำสาวนี่แหละเอามาปักชำโสมไทยของสิริรัตน์ ออร์แกนิกการ์เด้น เห็นไหม คือเขาเป็นพืชอวบน้ำที่ติดง่ายมากเลย อันนี้ขมิ้นขมิ้นชัน ขมิ้นชันดูต้นขมิ้นชันสูงไหมสูงสูง ขมิ้นชันส่วนขมิ้นขาวของน้องบีช่องแม่บีปลูกผักเราก็จะได้กินแล้วนะ โตแล้ว อันนี้เอากิ่งมะกรูด เอามาจิ้มไว้ตรงนี้ มันเป็นกิ่ง ที่เรา ตอนไว้นานมากแล้วนึกว่าจะไม่เกิดเราก็เอามาจิ้มไว้ตรงนี้มีรากหน่อยเดียวเราก็เอามาปักไว้นะมะกรูด อันนี้น่าจะเป็นมะนาวแป้นชราพรนะจ๊ะ เนี่ย ใช่เปล่า <laughs> หลงลืมไปเฮ้ย ใช่ป่ะนี่ หลงหลงลืมลืมนี่ อันนี้เอามาปัก อันนี้พลูด่าง เลื้อยดีจัง เลื้อยไป จำไม่ได้นะแต่น่าจะใช่นะถ้าปลูกในนี้ ปลูกในกระถางเล็กๆแบบเนี้ย ที่เพาะจากเมล็ดนะของพี่กบพี่ฝนเนี่ยน่าจะใช่ คิดว่าใช่นะ นะพี่ฝนพี่กบ <laughs> มะนาวแป้นชฎาพรเหมือนเนี่ยเอามาวางไว้นี่แหละกระถางเนี่ยในกระถางนี้นะใส่น้ำหมักเศษอาหารไว้บุ้มเลยอะ เออเนี่ยพวกเนี้ยใส่น้ำหมักเศษอาหารไว้เต็มไปหมดเลย อันนี้ก็ ไม่ติดสักทีนะเนี่ยลองเอามาหลายรอบแล้วนะอันนี้เป็นกิ่งของอะไรเปล่าตะลิงปิงนะ เอามาปักไว้ทั่วเลยเห็นป่ะ ตะลิงปิงไม่ติดอ่ะ อันนี้เริ่มแห้งไปแล้ว ไม่ติดนะหลายรอบแล้วนะที่ตัดกิ่งตะลิงปิงมาปักชำ นี่พริกก็ขึ้นมาเห็นป่ะเอามาโรยก็ขึ้น เราต้องเซ็ตกล้องใหม่นะเดี๋ยวก่อน ก่อนที่จะถ่ายเนี่ยจะต้องแบบว่าคืนค่าการตั้งค่าของกล้อง ใหม่หมด อืม ไปละ ฝากช่องเกษตรช่องปลูกผักทุกช่องนะจ๊ะ เหนื่อย แค่นี้นะ